สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งของประเทศเดนมาร์กให้ทุกคนได้ดูได้ชมนะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะเรียกว่า Hammershus สถานที่ตรงนี้ตั้งอยู่ บนเกาะบอนฮอมของประเทศเดนมาร์กค่ะ ไปไม่ยากเลยง่ายมากนะคะ ค่าจอดรถก็ถูกแสนถูกแค่ สามสิบ โครนเองค่ะ ถ้าคุณไปเที่ยวที่บอนฮอมคุณก็อย่าพลาดนะคะ ที่จะต้องที่จะต้องเน้นและก็ย้ำด้วยนะคะ ว่าคุณต้องไปเที่ยวตรงนี้ค่ะ สวยงามมาก แล้วก็ตั้งแบบ เออพระราชวังเนี่ยตั้งสง่างามอยู่บนภูเขาเรียกเป็นภูเขาเนาะแต่เดนมาร์กไม่มีภูเขา ก็คือตรงที่สูงราบสูงอะค่ะ ตั้งตระหง่านสวยงามมากนะคะ ไม่มีค่าเข้าชมดูสถานที่นะคะ ทางเข้าไปก็จะเป็นสะพานไม้สวยงามนะคะ ตรงเข้าไปเรื่อยๆก็จะคือมันจะเข้าได้สองทางค่ะ อันนี้ทางหนึ่งคือมันจะไปตรงที่ขาย เกี่ยวกับเอ่อมีเอ่อเกี่ยวกับอะไรอะของที่ระลึกมีร้านขายกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรานั่งดื่มกาแฟกาแฟชิลๆแล้วก็ดูบรรยากาศพระราชวังที่ตั้งตระหง่านสวยงามอยู่ข้างหน้านะคะ คือถ้าเรามองข้างหลังเห็นไหมคะ มันจะเป็นสะพานไม้อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟข้างล่างนะคะ เนี่ยค่ะดู แล้วคุณเดินไปคุณจะไม่เมื่อยเลยค่ะ ดูเหมือนแบบอุ้ยสูงมาก แต่มันไม่เมื่อยเลยนะคะ เดินไปคือชมบรรยากาศรอบๆ จะมีเลี้ยงแบบเลี้ยงแกะ แกะก็มีแต่ตัวอ้วนๆแบบเยอะมาก นอน กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ เดินไปมันก็จะได้บรรยากาศนะคะ บรรยากาศคือมันแบบ เหมือนจะบอกว่าอิตาลีมันก็ไม่ใช่ คือมันจะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศนั้นๆนะคะ คือภูมิ ทัศน์ สถานที่ ตรงนี้นะคะ สง่า สวยงาม แล้วก็ดูแบบ เออจะบอกว่ายังไงดีอะค่ะ คือ ดูแล้วแบบ เออเขาสร้างได้ไงอะมันสวยงามอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางนี้คือเป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าก็จะสมัยก่อนก็จะทำทางเข้าได้เฉพาะทางเกวียนนะคะ ก็จะมีทางเข้าทั้งหมดสองทางนะคะ แล้วก็เขาเอ่อสมัยก่อนนะคะเขาก็จะทำเป็นป้อมปราการนะคะ ป้อมปราการสำหรับเออดูข้าศึกโน่นนี่นั่นนะคะ ก็ล้อมเอ่อปราการนี้ก็ล้อมรอบด้วยกำแพงวงแหวนนะคะ ก็คือคือปราสาทนี้จะอยู่ข้างในแล้วก็มีกำแพงล้อมรอบนะคะ ก็ข้างในก็จะมี หลายอย่างมากเลยนะคะ มีห้องครัว มีโรงเบียร์ มีที่อยู่อาศัยสำหรับทหงทหารอะไรอย่างเงี้ย คนรับชงรับใช้คือมีหมดเลยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยประวัติศาสตร์ตรงนี้ ไปอ่านดูแล้วน่าทึ่งมากนะคะ แล้วก็สถานที่ตรงนี้นะก็เป็นเป็นสถานที่สำหรับ กักขังเจ้าหญิงสมัยก่อนเนาะ ก็บางทีหนูอาจจะเล่าไปอาจจะได้ไม่แบบไม่ไม่ไม่เยอะไม่ละเอียดขนาดนั้นก็ แนะนำให้ทุกคนไปอ่านดีกว่านะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะพูดไปแล้วอาจจะผิดตกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ ไม่ถูกต้องตามประวัติศาสตร์ที่ท่านเขียนไว้เนาะ หนูก็ขอเล่าแบบคร่าวๆนะคะ เนี่ยบริเวณรอบๆค่ะ ก็คืออีกมุมหนึ่งนะคะ จะเป็นมุมที่ติดกับเอ่อเกือบถึงชายฝั่งทะเลนะคะ คุณสามารถเดินเดินข้างบนนี้ได้นะคะ ตรงดูตรงปราสาทเนาะ หรือว่าคุณจะเดินเอ่อแบบเดินชมวิวดูข้างข้างล่างเห็นไหมคะ มองไปเป็นข้างล่างที่เป็นพื้นดินนะคะ ก็เดินตรงนั้นได้ คุณก็จะใช้เวลาเดินนานนิดนึง สองสาม ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าคุณเดินดูข้างบนนี่น่าจะวันนั้นหนูไปแค่สองชั่วโมง ก็คือเดินแบบรีบๆหน่อยเนาะ ถ่ายลงถ่ายรูปโน่นนี่นั่น ก็แบบสองชั่วโมงก็เสร็จละ แต่ว่าก็คือทั้งแบบ สวยมากค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคนไปดูอะเนาะ เพราะว่าบ่อนห้อมนี่ก็ประชากรก็ไม่เยอะนะคะ ทุกคนก็แค่ สามหมื่นเก้าพัน กว่าคนนะคะ ประชากรที่นี่ แล้วก็ เอ่อ ไม่กว้างมากอะค่ะ ก็แค่ประมาณเท่าไหร่อะ ห้าร้อยแปดสิบ กว่ากิโลเมตรนะคะ คือคุณขับรถเนี่ย คือมันรอบเกาะหมดเลย ก็ประมาณเนี้ยค่ะ ไม่ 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 ไม่ใหญ่มากนะคะ คุณสามารถขับรถ รอบเกาะได้เลยภายในวันเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถมอง เห็นทางที่เราเดินเข้ามาตั้งแต่ทีแรกนะคะ ก็เห็นมุมทะเลนะคะ แล้วก็เห็นวิวจากปราสาทอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ตรงนี้เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่เป็น viewpoint ที่จะชมแบบได้ได้ส่วนซ้ายขวาหน้าหลังคือได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้สวยมาก เป็นยังไงมั่งคะท่านผู้ชม พาไปเที่ยว ปราสาทสวยๆงามๆแล้ว ถ้าไปบ่อนห้อมก็อย่าลืมไปเที่ยวนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ปราสาทที่สวยงามอีกที่หนึ่งของประเทศเดนมาร์ก ถ้าชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ Mai Nitaya ค่ะ ขอบคุณค่ะ